สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับบ่อน้ำพุร้อนโบร้อนประกายแสง NuTTy แล้วมีหมาเฝ้าบ้านแมนมายืนให้เราขี่เล่นนะครับโอ้โหนี่ฮะเป็นบ่อน้ำพุร้อนกิจกรรมเซิร์ฟจีนนะฮะเดี๋ยวไต่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะตรงนี้แต่เราจะไม่ไต่ครับเพราะว่าวันนี้ครับ ที่สำคัญเลยคือเรามาแล้วครับกับ
この俺にでかい態度さ。
คอโบร้อนเลเวลสี่ซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับโอ้โหคำพูดนี่คือแบบเหมือนเดิมจัดๆฮะไม่จะเป็นคอเลเวลหนึ่งหรือคอเลเวลสี่ก็เขียนเหมือนกันครับแต่เราจะเอา ทีมนี้ครับไปลุยเขตศึกดวลในที่สุดนี่คือ ไอ ดี ของน้องแซมครับไม่ต้องพูดมากครับเพราะว่าไซตามะมันวิดพื้นนานเหลือเกินตั้งแต่โบร้อยเข้ามาคนกลับเข้ามาเล่นเยอะมากๆครับสำหรับเซิร์ฟจีนเพราะฉะนั้นเซิร์ฟมันจะหน่วงมันจะค้างมันจะอะไรก็ คนกลับมาเล่นเยอะจริงแล้วตรงนี้เราเจอใครได้บ้างเลยเจอพลังน้อยที่สุดก่อนเลยละกันเพราะเขาไม่ใช่คอโบร้อยอยู่แต่เราไม่คอโบร้อยก็จัดไปครับตรงนี้แล้วเขาไม่ซุยริวจะโดนเตะตึงหรือเปล่าอย่างคลิปที่แล้วมาดูกันนะครับผมเป็นซอมบี้แมนของฝั่งน้องแซมครับแซมมี่ของเราฮะได้เปิดก่อมาจุดๆนี้มาดูกันฮะ ซอมบี้แมน buff ความเร็วให้โซนิกแล้วโซนิกก็ buff ความเร็วหรือเปล่าแต่ซอมบี้แมน buff ความเร็วให้แถวนี้นะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันตรงนี้นะครับผมโซนิก buff ขึ้นมาอ่าโอเคกด auto ละกันเปิดแอนิเมชันอยู่ปะ อ่ะเปิดแอนิเมชันอยู่เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมีทัชไหมถ้าไม่มีทัชเปิดแอนิเมชันได้อยู่โอเคไม่มีทัชทั้งคู่สวยงามครับโอเคครับอันนี้เป็นแทงทอมสุรัตอัดหน้าไปแล้วเห็นจะเห็น หลอดเลือดสีขาวนะครับคูณสี่มาจากคอโบร้อนเลยว่าสี่ครับสุวิหารโซรมยิงกดทับจุดแพ้แน่ครับแซมแซมมี่บอกมาไม่เป็นไรครับแพ้เพราะว่าซุยริวใช่ไหมแต่เราอย่าได้หวั่นนะเราจะเห็นแค่ ulti โบร้อนแล้วก็ดีใจแล้วครับสัตว์กระเดกกระดาจีมาไม่เป็นไรนี่พลังน้อยสุดแล้วของทีมนู้น บึ้มมาบึ้มมาแล้วเขาใช้คออัศวินจักรกลอยู่นะโอ้โดนกัดก่อนมาอย่างนี้เราเรามีเมทัลไนท์ไงเมทัลไนท์คอยกันกัดก่อนได้แต่ไม่การเผาไหม้เราเติมที่สุวิหารโซระดมทีกดทับจุดกดเส้นส่วนคืนกลับไปบ้างครับคอโบร้อนเร็วสี่จะเป็นไง stun ไปสามตัวสวยงามจัดๆมาครับคืนซูเปอร์ไทเลนกันเข้าตื่นเด้อตื่นเด้อตื่นเด้อกระหน่ำสีแดงซูเปอร์ไซยาขั้นสามก็สำหรับโบร้อน โอ้โหพี่บอกว่าไป stun สามแต่จริงๆมา stun สี่ครับบึ้มมาตรงนี้เอาละครับยังยืนได้อยู่ครับโอ้โหคอโบร้อนมันถึกจัดๆฮะโอ้โหแต่แทนทอมาสุรัตบอกไม่ไหวแล้วครับแล้วสัตว์จิเดก็จะจีมาปาดมาตรงนี้ตึงๆโซนิกบึ้มมาโอเคแล้วนี่ฮะหาย stun มายังไงโบร้อนโอ้โหตีธรรมดาครับไม่มีลูกไฟใช้ครับนี่คือการตีธรรมดาของโบร้อนนั่นเองฮะแล้วม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงครับอาวุธธรรมดาครับแต่เราจะแพ้ได้เพราะว่าเขามีซุยริวนั่นเองแต่ซุยริวติด stun อยู่สวยงามครับไปกันต่อสนามแรงบิดมีการแรงตีจากโซเซมาโฮยิงไปตรงนี้วีดเปียงไป นี่โอ้โหเลื่อนไม่ลดเท่าไหร่แต่ว่าเท่ไปก่อน ulti โคตรเท่บอกเลย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เน้นเท่ไว้ก่อนของจริงนะครับผมคนจริงมันอยู่นี่มันคือซุยริวเว้ยเดี๋ยวมึงรอดูซุยริวเลย มาปาดมาตรงนี้ครับซอมบี้แมน buff ความเร็วขึ้นมาอีกแล้วซุยฮาโซลมยิงกดท้าจุดกดเส้นเราต้องเน้นให้ซุยริวมันติด stun เรื่อยๆนี่ซุยริวติด stun ทำอะไรไม่ได้ครับไม่มีตัวล้าง stun ครับไม่มีตัวล้าง stun อย่าง จี โฟ ครับซื้อเดเดเดกลัจีจิ้ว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  ตูมไปอย่างยืนได้อยู่ครับโอ้ร้อยบอกซาจุปสยาขั้นสามมาตึงๆอย่างนี้โดนโกลิบาสน้ำเขียวเหนียวเนื้อแต่คาจอแต่ว่าโทษจีเรามีเมทัลไนท์กันกัดก่อนแต่โซนิกเราติดกัดก่อนอยู่มาซุยหาโซ่เราดมยิงกดทับจุดกดเส้นอาวุธธรรมดายัดหน้ามาตรงนี้ติด stun ไปสี่ตัวเช่นเคยสวยงามจัดๆคือซุปเปอร์ตะโกตื่นเดือตื่นเดือตื่นเดือมันสูสีนะครับเนี่ยสูสีโอ้โหนี่ฮะสุดซิริกรัจีจากทางโซนิกเคลี้ยงมาบึ้ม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 ตู้มบาชุดเคนตู้มายังไหว แล้วโซนิกเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูโซนิกฝั่งเราบ้างไปครับตรงนี้ปาไปจิ้วจิ้วติ้วแต่มาฝั่งนี้เฮ้ย เฮ้ยแอนิเมชันมันไม่ได้ก๊อปปี้กันนะเว้ยดูดีๆนะ โซเซมาโฮ วีตูมร้อยสามสิบห้าล้านนะไม่รู้ เออโซนิกไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันนะลองดูดีๆนะโซนิกฝั่งนู้น ulti มามันโผล่มาฝั่งนี้นะโซนิกฝั่งเรา ulti ไปโซนิกมาอยู่ฝั่งนี้นะเว้ยเออถ้าใครสังเกตดูดีๆมันมีกิมมิกอยู่นะเว้ยเออไปครับตรงนี้ปาดไป แล้วระเบิดเพี้ยไปครับถ้าสุถ้าซุยริวเขาไม่ได้เตะก็จบนะครับผมเออกลายเป็นเมทัลไนท์ที่ฮีโร่จัดๆเลยฮีโร่จัดๆเลย stun ไหม stun ซุยริวเรื่อยๆไงเอ้ายังไม่ติดไม่ติด stun แล้ววะโจเจเดกระจีเอออ่ะอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเล็งเราเล็งที่ซุยริวไว้ก่อนเพราะเราอยากให้ซุยริวติด stun นี่ฮะไปครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นใส่ซุยริวเรื่อยๆซุยริวติด stun ไปก่อนเอออย่าเพิ่งเฉิดฉายอย่าเพิ่งเฉิดฉายคือซุปเปอร์เตอร์ดิโคตื่นเด้อตื่นเด้อตื่นเด้อมาดิครับก็มาดิครับตรงนี้สดสุดกระจีนี่นี่ดูดูดูเห็นปะโซนิกมันจะโผล่มาฝั่งนี้เห็นปะถ้าฝั่งนี้โยนมาโซนิกโผล่มาฝั่งนี้แต่ถ้าเกิดโซนิกเราไปนี่เขาติด stun อยู่นี่กาสนายมาก่อนจากราชาทะเลลึกล่างสองล่างสามมาล่างสองใส่ล่างสามเสิร์กเดกราจีมาตรงนี้ปามาฝั่งนี้แต่ว่าตัวมันมาฝั่งนี้ครับโอ้โหของฝั่งนี้ยังไงระเบิดเพีย โอ เซมาโฮ วีดเปียงโอ้โหแรงจัดจัดไปหวันหนึ่งตัวคืนละคืออัศวินจักรกลไปหวันแล้วครับ เอาเรื่องฮะ เฮ้ยแต่รอจีนอสยูอาร์ได้เลยนะน่าสนใจนะครับสำหรับเจนอสยูอาร์ตรงนี้โอ้โหยืนอย่างเท่โบลอสเท่จัดจัดเท่ไม่ไหวซอมบี้แมนเปิดไปก่อนจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสชนะนะ มีโอกาสชนะนะ โอ้โหปาดมาตรงนี้ปึ๊บมา เอาล่ะซุยฮัสโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้น มาครับยัดหน้ามาอีกทีนึงติด stun กันไปเซอร์เจเดกดัจีสวนคืนกลับมารับไหวไหมรับไหวไหมรับไหวไหมตรงนี้ยังรับไหวอยู่ยังรับไหวอยู่ซุยฮัสโซไป stun เบรกเบรกซุยริวไปก่อนซุยริวบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งตรงนี้ซุยริวไม่ได้ออกเลยนะ ซุยริวไม่ได้ออกเลยนะตรงนี้คือซูเปอร์เทเลเข้าตื่นดื้อมายังไม่ออกนะครับและสนามแรงปิดมาไม่มีใครออกเซอร์เจกาจีมา กำลังมาครับพี่ชายตรงนี้ฮะบึ๊บมาระเบิดผีใช่ไหม ยังไงต่อตรงนี้เอ้าแล้วซุยริวติด stun ไงสบายใจเฉิบได้เลยครับท่านผู้ชมฮะตรงนี้ ระเบิดเพียสดเซเดกดาจีอีกแล้วซุยริวไม่ได้โผล่นะ ใครจะจัดซุยริวโดน stun นี่ก็สวยนะโดน stun นี่ก็สวยนะ ไปครับไม่อย่างเงี้ยตีธรรมดาไม่มีรู้ไฟใช้ครับไม่เป็นไรครับระเบิดเพียกันไปเฮ้ยมีโอกาสชนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
มีโอกาสชนะ
見ている。
คอโบล้อตึงอยู่นะนี่คูณห้าแล้วนะเม็ดขาวอ่ะเหลือเลือดสีขาวอ่ะ หลอดเลือดสีขาวโบลอสคูณห้าแล้วนะครับโซนิกคูณเท่าไหร่ นี่เข้าสู่ turn นี้โซนิกคูณสิบ โซนิกคูณสิบ ใครจะไปเอาลงราชาลึกติดโล่แล้วอ่ะเอาดีเอาดีเอาดีตรงนี้เอาดีใครจะจัดซุยริวนะครับโดน stun เรื่อยๆก็ซวยนะครับ ใครจะจัดซุยริวนะครับโดน stun ซวยนะครับตรงนี้โอ้ยไม่มี stun แล้ว <laughs> ชิบหวยแล้ว turn ที่ห้า ยังไงยังมี stun อยู่เว้ย เดี๋ยวมัน turn ที่หกแล้วเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวเจอซุยริวเดี๋ยวรู้เออมาตรงนี้ มาซุยหาโซ่อย่างน้อยเราได้ stun ซุยริว turn นี้ก่อนถ้าซุยริวไปหวันก็มีมีมีสิทธิชนะสูงตรงนี้รีเลือดขึ้นมามาครับ คือซูเปอร์เทเลกดิคอลตื่นหรือซาซูเปอร์ไซย่าให้กับโบลอสมาจุดๆนี้ตายไปหวันหนึ่งตัว เอาแล้วเอาแล้วตรงนี้ น้องแซมมี่ แซมมี่ยังไงชนะหรือเปล่า มานีกาสนายแต่โบลอสเราบอกเลยว่าตึงบอกเลยเรามีเม็ดเจมเรามีหลอดเลือดสีสีขาวอยู่คูณสี่สัตว์ซิกดาจีมันมีไม่ย่อท้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยื้อได้ไงอย่างน้อยก็ยื้อได้นี่ไงราชาลึกไปหวานแล้วมาดิโบลอสบอกไม่มีลูกไฟใช้ขอตีธรรมดาละกันระเบิดเพี้ยแล้วจะเข้าสู่ turn ชิบหายแล้วไง turn ที่หกไม่มี stun แล้วไปโอ้ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บซุยริวถ้าใครมี stun นะต้องเก็บซุยริวให้ได้ตั้งแต่ turn ห้า turn แรกนะจะไหวหรือเปล่าไปกันต่อตรงนี้ปาดมาเปียะ ลงไปนอนยังไง ขอให้ซุยริวตายอย่างเดียวเรามีโอกาสชนะสูงนะครับซุยหัดโซ่ไปไม่มี stun แล้วนะครับสัตว์ซึเดก็ได้จีมาโอเคโอเคตรงนี้โอเคมันมีไม่ยอท้อต้องรอดูต้องรอดูไปซุยหัดโซ่ไม่มี stun แล้วซึ่งไม่เป็นไรขอซุยริวมีติดไหมตรงนี้ระเบิดเพี้ยมาขึ้นซุปเปอร์ขอหน่อยเหอะซุยริวตายไหมซุยริวติดไม่ย่อท้อหนึ่งทีรีเลือดขึ้นมาหนึ่งดอกเอาละครับ รอรับความสนุกได้เลยฮะ รอรับตึงๆได้เลยสามคูณสามดาวปะเนี่ยมาดิมาดิซุยริวมาดิ
どんどん行くよ。
จงจงอิกิโยปึ๊บมาปาบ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  มามาต่อ
どんどん行くよ。
มาต่อมาต่อไอ้ยังไหวแต่เขาได้เม็ดเจมมาชิบหวยนี่ไงครับเขาได้เม็ดเจมขึ้นมาครับสัสเดกดาจิโอ้โหให้ตายก่อนก็ไม่ได้มันติดไม่ยอท้อแล้วมันพลิกเกมด้วยซุยริวเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับ
どんどん行くよ。
ปั้นซุยริวให้สุดนะครับผม <laughs> ผมยังยืนยันคันเดิมครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
ปั้นซุยริวให้สุดอะ ต่อให้มึงแต่ stun แล้วยืนจน turn turn หกได้โบลอสไปหวานแล้วนะเว้ย โบลอสไปหวานแล้วนะเว้ย ดูดีๆเอาดีตรงนี้เรามารีวิวอะไรคอโบลอสเลเวลสี่ซึ่งไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยตรงนี้ bug หรือเปล่าไม่แน่ใจคำพูดมันเหมือนเดิม แต่ตรงนี้สวีฮาโซคำแนะนำครับผม warning ขึ้นมาเลยตรงนี้โอ้โหถึงกับโหลดโหลดอีกแล้วว่ะ เซอร์เซเลกดาจีไม่เป็นไรไม่ปล่อยโหลดไปยังไงเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่เซิร์ฟจีนมันมันไม่ค่อยดีแล้วล่ะเซิร์ฟจีนหลังจากโบลอสเข้ามาคนเข้าแน่นเซิร์ฟจัดๆนะครับผมเปลี่ยนแปลงอันดับทีนึงก็เนี่ยฮะโหลดโหลดไม่เป็นไรภาพแอนิเมชันยังชัดอยู่นะครับผมมาตรงนี้สัตว์เซอร์เดกดาจีอีกแล้วไปสรุปซุยริวโกงสุดครับไม่ต้องเถียงกันฮะซุยริวโกงสุดจริงๆโบลอสอะไรคอเลเวลทรงเลเวลสี่อะไรพัดส่งพัดสองมึงเจอทงทงกิยงจบหมดรับจบต่อให้ติด stun มาตลอดห้า turn มึงได้ ulti มึงได้ ulti ลดลดหลอดเลือดเต็มๆโซนิกที่ว่าสิบหลอดเลือด
肉体を見ている。
โซนิกที่ว่าสิบหลอดหลอดเลือดสีขาวก็ไปหวันได้แล้วเข้าสู่ turn ที่เจ็ดแล้วซุยริวมันยังยืนได้อยู่แล้วได้เพิ่มเมเจมมาจากการ ulti ของมันเอาดี เอาดีซุยริวนี่มารีวิวอะไรเนี่ยมารีวิวอะไร <laughs> ถามจริง ถามจริงนี่รีวิวอะไรครับท่านผู้ชม
ミサイル発射。
ซุยฮาโซไม่นะซุยริวเทพจัดเลยจริงจริงๆฮะตรงนี้ซุยฮาโซมาโอ้โหยังยืนได้อีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าได้รับความรู้นะครับทุกคน เราแค่เอามาให้ดูเฉยๆว่าคอโบลอเลเวลสิบเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหโดนโดนลดโดนลดลูกไฟด้วยโอ้โห ตึบมา โอ้โหมาตรงนี้ยังไง ใครรอคอนะครับ ดูดูคลิปนี้ไหมเจ้าคอหรือเจ้าซุยริวดูดีๆนะ ดูดีๆนะเอาคอหรือเอาซุยริวดูทงทงอีกทีโยงนะยืนได้ถึงหก turn นะปับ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 มา ไปต่อดิไปต่อดิเหมือนมันเอามาแก้ทางโบร้อยอยู่แล้วหรือเปล่า เฮ้ย
みんなが俺の肉体を見ている。
ไอ้ ไอ้หลอดเลือดสีขาวที่เก็บเอาไว้ไปอย่างยาวนานมันหายไปแล้วกับชงชงอีกิยง โอ้โห โอ้ย เราอุตส่าห์พยายามกดดันมาตั้งนานติด stun ห้า turn ไร้ความหมายครับผมเจอชงชงอีกิยงไป แม่เจ้า
ミサイル発射。
โอ้คอโบลอเลเวลสี่ครับแม่หลอดเลือดสีขาวครับโอ้อาปิอาปุ้ยพ่อบอกตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเห็นใช่ไหมตรงนี้สัตว์ซื้อเดกุดาจีมา ไหวปะล่ะไม่ไหวแล้วมึงยิงธรรมดามาโดนลบลูกไฟอีกไงตรงตรงอียงมาสัตว์ซื้อเดกุดาจีมาก่อนปามาตรงนี้ซาสึเกะซาสึเกะเอือระเบิดเพี้ยแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาแล้วกระทืบขึ้นมาปับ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 เอาอีกทีหนึ่งไหมล่ะ เอาอีกทีหนึ่งไหมล่ะ หมดทีมเดอะซอมบี้แมนที่ว่าที่ว่าบางที่สุด
肉体を見ている。
ก็ต้องสยบให้กับ
見ている。
ซุยริว เอื้อ เรียบร้อย ที่ผ่านมาคืออะไรครับ คอโบลอเลเวลสิบครับผม ตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย กดลากลับก่อนมาได้ไหม จะจัดทีมคืน <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตรงนี้นี่ครับ โอ้โห ตึง